การเคลื่อนไหวทางการเมืองของไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะการขยับตัวเพียงครั้งเดียวของนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ จันทร์โอชาที่ส่งผลสะเทือนต่อทั้งการเมืองและสถานการณ์สังคมโดยรวม การตัดสินใจของผู้นำประเทศในช่วงเวลาที่สำคัญนี้ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญที่สามารถกำหนดทิศทางขององค์การเมืองไทยได้อย่างชัดเจน การเคลื่อนไหวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ แต่เป็นผลลัพธ์จากปัจจัยหลายด้าน ทั้งแรงกดดันทางการเมืองภายในความคาดหวังของประชาชนการตอบสนองต่อความไม่พอใจของฝ่ายต่างๆ และสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ซับซ้อน การเมืองไทยในปัจจุบันเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน กลุ่มอำนาจต่างๆในประเทศไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมือง ฝ่ายทหารหรือกลุ่มธุรกิจมีความสัมพันธ์และอิทธิพลซับซ้อนต่อกัน การขยับเพียงครั้งเดียวของประยุทธ์ จึงไม่ใช่เพียงแค่การปรับตำแหน่งหรือการเปลี่ยนแปลงทางนโยบายเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณที่ส่งไปยังทุกฝ่ายทั้งในและนอกสภา การเคลื่อนไหวนี้ทำให้เกิดความตื่นตัวในหมู่ประชาชน นักวิเคราะห์การเมืองและนักลงทุน สิ่งที่น่าสนใจคือการตัดสินใจของประยุทธ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลมีความสั่นคลอน ความไม่พอใจต่อปัญหาทางเศรษฐกิจ เช่นราคาสินค้าแพงค่าครองชีพสูงและการจัดการทรัพยากรที่มีข้อวิจารณ์มากขึ้น ทำให้ประชาชนจำนวนมากจับตามองว่าการขยับครั้งนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใดๆ หรือเพียงเป็นการสร้างภาพลักษณ์เพื่อลดความกดดัน ในทางการเมืองการเคลื่อนไหวของประยุทธ์สร้างแรงสะเทือนในหลายมิติ ฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลมองว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดและความสามารถในการบริหารจัดการสถานการณ์ที่ซับซ้อน ขณะที่ฝ่ายตรงข้ามมองว่าเป็นเพียงการเลี่ยงวิกฤตและการสร้างความเชื่อมั่นชั่วคราว การวิเคราะห์จากนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ชี้ว่าการเคลื่อนไหวนี้สะท้อนถึงการจัดการกับความขัดแย้งภายในพรรคและการตอบสนองต่อแรงกดดันจากกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ ผลกระทบต่อสังคมไทยก็ชัดเจนไม่แพ้กัน ประชาชนจำนวนมากติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดและเริ่มมีการพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในสื่อสังคมออนไลน์ ความเคลื่อนไหวนี้จึงเป็นทั้งเหตุการณ์ทางการเมืองและปรากฏการณ์ทางสังคมที่สะท้อนความตื่นตัวของประชาชน การถกเถียงในเรื่องการเมืองไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงสภา แต่กระจายไปสู่สังคมวงกว้างทั้งกลุ่มวัยรุ่นนักศึกษาและผู้มีส่วนได้เสียทางเศรษฐกิจ ไม่เพียงแต่ในประเทศการเคลื่อนไหวของประยุทธ์ยังมีผลสะท้อนต่อภูมิภาคเอเชียและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การเมืองไทยถือเป็นตัวแปรสำคัญในเสถียรภาพของภูมิภาค โดยเฉพาะเมื่อไทยมีบทบาททางเศรษฐกิจและการทูตที่สำคัญ การตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีจึงไม่ใช่เรื่องภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณต่อคู่ค้าทางเศรษฐกิจ นักลงทุนต่างชาติและองค์กรระหว่างประเทศ ในมิติของนโยบายการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจนำไปสู่การปรับโครงสร้างรัฐบาล การเปลี่ยนแปลงคณะรัฐมนตรีหรือการออกมาตรการใหม่ที่ตอบสนองต่อปัญหาความไม่พอใจของประชาชน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการประเมินสถานการณ์ของรัฐบาลและแรงกดดันจากหลายฝ่าย การบริหารจัดการที่ไม่รอบคอบอาจทำให้เกิดความตึงเครียดทางการเมืองและความไม่แน่นอนในเศรษฐกิจ นักวิเคราะห์บางคนชี้ว่าการขยับครั้งนี้เป็นการเตรียมตัวสำหรับช่วงเวลาที่สำคัญทางการเมือง เช่นการเลือกตั้งการเปลี่ยนแปลงกฎหมายหรือการปรับนโยบายสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจและสังคม การเคลื่อนไหวลักษณะนี้เป็นเรื่องปกติในระบบการเมืองที่มีการแข่งขันสูง แต่สิ่งที่แตกต่างในกรณีนี้คือผลกระทบที่เกิดขึ้นทันทีต่อทุกภาคส่วน ทั้งรัฐบาลฝ่ายค้านและประชาชน การเมืองไทยในช่วงเวลานี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความซับซ้อน การเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวของประยุทธ์เป็นตัวอย่างขององค์การใช้กลยุทธ์ทางการเมืองเพื่อสร้างความได้เปรียบและตอบสนองต่อแรงกดดัน ทั้งนี้การเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดสามารถสร้างความเชื่อมั่นและเสถียรภาพ แต่การตัดสินใจที่ผิดพลาดอาจทำให้เกิดวิกฤตทางการเมืองและความไม่พอใจของประชาชน สื่อมวลชนและนักวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจจับตามองการเคลื่อนไหวนี้อย่างใกล้ชิด ทั้งการประเมินผลกระทบทางเศรษฐกิจ การลงทุนและความเชื่อมั่นของประชาชนการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีไม่เพียงแต่เป็นข่าวที่ติดตาม แต่ยังเป็นตัวกำหนดทิศทางของเหตุการณ์ที่สำคัญในอนาคต ประชาชนเองก็มีบทบาทสำคัญในการตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวทางการเมือง การแสดงความคิดเห็นการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม และการติดตามข่าวสารเป็นปัจจัยที่สามารถส่งผลต่อความสำเร็จหรือความล้มเหลวของนโยบาย การมีส่วนร่วมของประชาชนทำให้การเมืองไทยไม่สามารถถูกกำหนดได้เพียงโดยผู้มีอำนาจเท่านั้น ในเชิงนโยบายการเคลื่อนไหวของประยุทธ์อาจสะท้อนถึงความพยายามในการรักษาสมดุลระหว่างความต้องการของประชาชนและข้อจำกัดทางเศรษฐกิจ การจัดการกับปัญหาความเหลื่อมล้ำ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการตัดสินใจ การตัดสินใจอย่างรอบคอบและชาญฉลาดสามารถสร้างเสถียรภาพและความเชื่อมั่นได้ การวิเคราะห์การเมืองไทยไม่สามารถมองแค่เหตุการณ์ปัจจุบันเท่านั้น แต่ต้องพิจารณาถึงประวัติศาสตร์ทางการเมือง ปัจจัยทางเศรษฐกิจและบทบาทของกลุ่มผลประโยชน์การเคลื่อนไหวของประยุทธ์ในครั้งนี้สะท้อนถึงการบริหารจัดการความขัดแย้งและการสร้างสมดุลระหว่างอำนาจต่างๆในประเทศ อย่างไรก็ตามการเมืองเป็นเรื่องที่ไม่สามารถคาดเดาได้ทั้งหมด ความไม่แน่นอนความซับซ้อนและปัจจัยภายนอกล้วนมีผลต่อการตัดสินใจและผลลัพธ์ การเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวอาจส่งผลต่อทิศทางของประเทศทั้งในระยะสั้นและระยะยาว การติดตามผลกระทบและการตอบสนองของประชาชนและฝ่ายต่างๆเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง สรุปได้ว่าการขยับเพียงครั้งเดียวของประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลสะเทือนต่อการเมืองไทยและสังคมโดยรวม ทั้งในแง่ขององค์การสร้างสมดุลทางอำนาจ การตอบสนองต่อความคาดหวังของประชาชน และผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การติดตามสถานการณ์และวิเคราะห์ผลกระทบอย่างรอบด้านเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อเข้าใจทิศทางขององค์การเมืองไทยในอนาคต การเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับผู้นำและนักวิเคราะห์ทางการเมือง การตัดสินใจที่รอบคอบการเข้าใจบริบทและการประเมินผลกระทบต่อทุกฝ่ายเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างเสถียรภาพและความเชื่อมั่น การเมืองไทยยังคงเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่การเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดสามารถสร้างโอกาสและกำหนดทิศทางของประเทศได้อย่างชัดเจน